กิจเฉพาะการประเมินเบื้องต้น เงื่อนไข ผู้ป่วยเจ็บมีอาการบาดเจ็บนอนคว่ำหน้าไม่รู้สึกตัว และไม่มีบาดแผล มาตรฐาน นักเรียนนายสิบอธิบายและปฏิบัติการประเมินเบื้องต้นต่อผู้เจ็บป่วยได้ถูกต้องตามขั้นตอน ทันเวลาที่กำหนดภายใน สาม นาที ขั้นตอนที่หนึ่ง ประเมินสภาพทั่วไปของการเจ็บป่วย
ประเมินอาการสำคัญวัตถุอันตราย ไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มีสารพิษไม่มีสารปนเปื้อนสามารถทำการช่วยเหลือได้ ระบุเพศ เป็นเพศชายอายุ ยี่สิบสอง ปี ทำการพลิกตัวผู้ป่วย แขนที่อยู่ข้างไกลตัวแนบข้างชิดลำตัวแขนที่อยู่ใกล้ตัว ชูไปด้านหน้าศีรษะหันไปที่ทิศทางตรงกันข้าม ขา ไขว้กันในลักษณะกากบาท ก่อนทำการพลิกตัวประคองศีรษะ ช้อนแขนจับบริเวณเข็มขัด พลิกตัวผู้ป่วย จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนตรง
สอง ประเมินความรู้สึกตัว
คุณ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 ผมจ่าสิบเอกพรสวรรค์เซรัมมาช่วยเหลือคุณแล้ว ประเมิน เอ วี พี ยู A รู้สึกตัวดี V ตอบสนองต่อเสียงเรียก P ตอบสนองต่อความเจ็บป่วย U ไม่รู้สึกตัว ผู้ป่วยอยู่ในระดับ U ไม่รู้สึกตัว
สาม การประเมินทางเดินหายใจ
ประเมินทางเดินหายใจ เปิดหน้าผากเชยคาง บีบกราม ตรวจดูสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นในลำคอว่ามีสิ่งแปลกปลอมในลำคอหรือไม่ถ้ามีให้เอาออกถ้าไม่มีปฏิบัติขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนที่สี่ การประเมินการหายใจ
ประเมินการหายใจ เปิดหน้าผากเชยคาง แก้มแนบ จมูก ปากของผู้ป่วย สายตามองบริเวณทรวงอกว่ามีความกระเพื่อมหรือไม่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว
ห้า ประเมินการไหลเวียนโลหิต
ประเมินการไหลเวียนโลหิต จับชีพจร นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประเมินการไหลเวียนกลับของโลหิตในเส้นเลือดฝอย จิกบริเวณเล็บ นับ หนึ่ง สอง การไหลเวียนกลับของเส้นเลือดหอเส้นเลือดฝอยปกติ รีบนำส่งโรงพยาบาล เรียบร้อย